Enemy spotted A.
มีคนถ่ายใส่ไหลใส่สลิง
เข้าแล้วดีกว่า
มาละมาละมาละ
Multiple enemies A.
มันไปแล้วไปแล้ว
เจ็ดตายครับเจ็ดตาย
ไป
มามาแล้ว
One enemy
จอยวันเว
ว่าตาย
กูไปกูไปกูไป
เลย
โอ๊ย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 
ดูให้ดูให้ดูให้จอยนี่จอยนี่
อะไรกูไม่
แห่ มองไปของปีศาจ
Keep it up.
เฮ้ย kitchen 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 kitchen
พอแล้วพอแล้วเจ็ดโดนหัวนะตาย อันไหนวะ
อันบนพี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย B main B main ไม่น่า reload เลยควายอุ้ย
Headshot.
ระเบิดมัน drop บนน่าจะ
ตามไปเจโยตามไปเจโย
อะไรวะน่ะอ้าว
yellow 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 ตัว
Last player standing.
หลอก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 แน่นอนตายหาเลย
One enemy remaining.
หลอกหลอกหลอกอันนี้หลอก
ตัวท้ายไม่รู้
จอยเล่นเล่นไกลเนี่ยเลยแบบตรงละ
ตายมือตายมือ
สเปกเตอร์ขวามือพี่สเปกเตอร์ขวามือ
ขึ้นโพก
อีสปัดไม่เอาไม่เอาไม่เอาปืนยิง
สวยครับ
เฮ้ย
สวยเกิน
นี่บอกเลยบอกเลยว่าสู้สู้
ทำไมเป็นกูที่โดนยิงแทนวะไอ้สัส
One enemy remaining.
หมดยังโอ้มันหายตัวก่อนข้างบนครับสวยครับโทษโทษเมื่อกี้มันมันหายตัวก่อน
โอมรันคืออะไรวะ
home run
Okay, I only have like
ภาษานักกอล์ฟอะ
ไอเบสบอลไปเหี้ย
เดี๋ยวนะโฮมรันมันไม่มีไม่เหรอ
มันเป็นมันเป็นการตีที่มันแบบไม่ใช่
ตีไปไกลๆอ่ะ
เออโหดิวมึงดูก๊อปประเทศไหนมาเนี่ย
ไม่ใช่กอล์ฟมันเบสบอล
จีนพี่
เฮ้ย
กอล์ฟมัน hole in one กอล์ฟมัน hole in one
ไอดิวดูก๊อปประเทศไหนวะเนี่ย multiverse อะไรสัตว์
โลกคู่
โลกคู่ขนาน
เจ็บครับเจ็บครับเจ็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 บ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับโค้ช
โอ้โหเป็นร้อยเลยครับ
เออโทษโทษโทษ
Remaining.
ขอโทษครับ
โอ้โห
Spike planted. Last player standing.
พี่ดิวผมเห็นนะ
พีเอ็มปาล่างหากูเลย
ตรงนั้นมีตัว
ข้างล่างตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่ง
โอ้เต็มที่แล้ว
ไม่รู้อยู่ไหนน่าจะเล่นไกลมั้งพี่
Last player standing.
นี่ไงอยู่นี่ไง
One enemy remaining.
มิดตัวนี้อยู่มิด
ไม่ทันครับ
แบบเนี้ย
กดพ่อกดแม่เราครับ
มาแล้วมาแล้ว
มันไม่มันมันมันไม่แม่นพี่ มันไม่แม่น ระวังหลังกล่องนะ
สกิดอ่ะ
นี่นี่ประตูประตูไอ้ประตูไปได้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  ตลอดเลยไปตลอดเลยปล่อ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 ย
ไม่ทันแล้วพี่
จ้า เสือแล้วเสือแล้ว
อีคือเมื่อกี้กูดูทุกอย่างเลย มึงรออะไรมาจากไหน
ยังไงวิ่งหลบไปเร็วเข้าเร็วนะพี่
มีลูกแกงเปล่าใครไปไป
เข้าเร็ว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 
เจ็บมาแล้วเจ็บมาแล้ว โอ้เจ็บเจ็บสี่สี่ไม่เจ็บ ตายละ อุ้ย
Spike down A.
ยี่นี่ก็สเปค
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่
เดนเดน
Satchel out.
พี่ดิวจะตายแล้ว
ยิงไม่ได้
ดีนะเขายิงไม่แม่น
เจมี่ไงเจมี่
เอ้า เฮ้ย
เอ้า เฮียมีคนร้อนรนจากไฟเยอร์ว่ะ
อันนึงอันนึงเดี๋ยว smoke ให้
rotate ไปแล้ว rotate ไปแล้ว
นี่ไงเจ็บ โทษโทษโทษ
One enemy remaining.
ดึงหมดเลยครับไปจ้า
กู smoke หมดแล้วกู smoke หมดอ่ะอ่ะ
หลังมาพี่หลังมาพี่
เออสวย
ครับ
โอ้กันนั้น
จะเกิดก็เปิดมาครับ
พี่
เฮ้ยเกิดเปิด
ทุกได้นะ ผมจะเกิด
พี่กลัวหลังว่ะ
เออมาหลังมาโอ้ยนี่
กลัวแล้ว
อุ้ยโอ้โห
กลัวแล้ว
timing ขอโทษครับ timing โดดลงไปดิ
Last player standing.
ปิด
สับปืนสับปืน
วัดสา
ขอโทษครับ ขอโทษอ่ะยิงก็ ไอ้ยาอยากเฮ้ย
ถ้าแน่บังคับสู้ซะด้วย
เอาดิเออเอาดิ
ยิงมังกรไหมหน่อย
มาดิ
เมื่อกี้มันส่งอัตโนมัติเฉยพี่ผมไม่รู้อ่ะ
สับบีดเฉย
If you're not a good shot today, don't worry. There are other ways to be
ไอ้เชี่ยเกมหลุด
อ้าว
พอสพอสกดพอสกดพอส
อ้าวเรียบร้อยเกม crash ไปแล้วแรมไม่พอ
กดกดได้แรง
Need equipment.
แรง
เออไม่มีตังค์ซื้อปืน
Thanks.
เฮ้ยขอบคุณครับ
ฉีดยาให้ฉันตายเถิดหมอ
เข้าเข้ามาเอาปืนให้เพื่อนก่อน
รอพี่ดิวก่อนไหม
ฮะ
แอบแอบรอพี่ดิวอ่ะแอบรอพี่ดิว
หัวมันจะเข้ามา
ได้ครับเชฟ
แอบแอบแอบ
พี่ดูนี่ให้พี่ดูให้
ผมดูนี่ให้ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมดูกับดิวให้ดิวไอ้ดิวรัก
ตายสอง
พักพกพระพกพระ double kill
อย่าอย่าสร้างเสียงนะ
มันก็จะงงไอ้พวกนี้ไปไหนกันหมดวะ
ตึงโต๊ะตึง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 โต๊ะ
เอฟเอฟดูนี้หน่อยนะครับพี่ไปดูมินให้เพื่อน
ได้ได้ได้
smoke แล้ว smoke แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันสแกน
เกิด Valorant เลยว่ะ
ยิง ยิงด้วย
กันไม่ดิวไว้กันไม่ดิวไว้กันไม่ดิวไว้ คุ้มกันไม่ดิว
อย่างเหี้ยเลย
พี่ดิวมายัง
ออกมาตาย
ยังกว่ามันจะโหลดเสร็จ
เออมาแล้ว
กูเข้าอยู่ใจเย็น
ไม่มากลางกลางกลางมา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 
เหี้ยอะไรเลยวะ
มาแล้ว
มายังเดียวมายังมายัง
กูได้ยินแต่กูได้ยินแต่
เออ พี่คนคอนเทนต์
แล้วมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ตามไม่ไม่ไม่ไรเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เจ๊ตายเจ๊ตายแล้วเจ๊ตายแล้ว
ออกไปก่อนเลย
Stim beacon down.
Reloading.
กูเช็คอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ออกออกไปดิสัตว์ออกไปดิ
เหมือนมันกำลังมาเหมือนมันกำลังมาทำบีโดนมา
โอ้ยกูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
โรเทมาแล้วโรเทมาแล้ว
ยัง
ลงมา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 
เฮ้ยสะบัดเข้า เออว่ะเอาว่ะ
One enemy remaining.
เก็บปืนฉันมาเล่นด้วย ขอขอจบฉากจบแบบเท่ๆดิ
Spike planted. Reloading.
ขอนัดขอนัดขอนัดเดียวพอ
เออ
เฮ้ยมือปืนว่ะเชี่ยพระเจ้า
ดิวอยู่ไหนดิวหาหาดิวหลัง
เหี้ยเสียงใครเนี่ย
ดูหลังดิดิวไม่มีเอาเฮียไปไหนวะ เหลือเหลือเหลือที่เดียวไว้ล่ะ เอฟเคป่าวะ
เฮ้ยมิดมิด
นี่ยังไงล่ะฆ่าเพื่อนไปคนหนึ่งหยอกหยอกหยอก
อ่า
Attackers win.
เฮ้ยเสียงจบใหม่เปลี่ยนใหม่เหรอ
เออใช่
นี่วะเปลี่ยนใหม่
ที่เราไม่พบเจอชัยชนะจนไม่รู้เสียง victory เป็นไงแล้ว
น่าน่าจะเซตทำให้ปะเสียง น่าจะเซตทำให้
เราต้องปกป้องพี่ดิว
คอนเทนต์เกิน
จริง